เอามาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทอดถึง ยอดภูเรือครับ บรรยากาศนะครับขึ้นมาฮอดบ่อนนี้นี่จะโค้งที่เท่าไรจำบ่ได้ <laughs> ปรากฏว่าเห็นเมฆครับโอ้ยวิมานครับของโลกมนุษย์ นี่ของมนุษย์ก็งามส่ำนี้ครับของสวรรค์สิงามส่ำใดเบิ่งเอา นะครับเห็นขึ้นมามีเมฆเลยครับข้างหน้า ขาวๆนวลนะครับ เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ขึ้นมานะครับแต่ว่าพบว่าบรรยากาศจังซี่นะครับ สุดสิบรรยายครับ เห็นที่ทั้งต้นไม้ครับเป็นเมฆหมอกเป็นหยังครับไหลงามสดๆครับ ซ้ำหมอกยามมื้อเช้าครับแต่นี่คือเมฆบ่แม่นหมอกเลยพี่น้อง เอาโอ้ยคือฮอด
แม่ไปโดน
พี่ฮอดน้องนี่คือฮอดลูกฮอดเต้าฮอดหลาน นะครับ ผู้ใดพ่อมาเห็นนี่โอ้ยอย่าลืมพาลูกพาเมียมาเที่ยวครับ เกิดมาซาเดียว นะครับมีแต่เกิดมาเที่ยวมาเรียน เห็นบรรยากาศ สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นเมฆครับ เราต้องตรงไปยอดภูเรืออีกครับ โอ้ยเต่าวันจอดบนไหนเนาะวันนี้เนาะ วันนั้นวันจอดวันไหน มาแล้วครับมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาถึงหอดภูเรือแล้วครับวันนี้ นี่ หินเต่า นะครับ นี่มาหอดบริเวณหินเต่าครับวันนี้ก็สวยงามอีกมุมหนึ่ง ที่บรรยากาศ นะครับ ว่าหินเต่า นี่หินเต่าครับหินรูปลักษณะเต่า เอาขึ้นไปอีกจังน้อยไปถ่ายตั้งหุ่นงามๆนี่ เบิ่งตั้งหุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศเตั้งผู้ก็เย็น เอา ขออนุญาตบาดค่ำแล้วครับนางเอกผม ไปใส่เป็นจังซั่นล่ะ นะครับมาเนี่ยหินเต่านะครับบนเพิ่นยืนอยู่นี่เอาหันหน้ามาเบิ่งดูหินเต่า อ่านให้มันเบิดได้นี่ อ่านว่าหินเต่าอยู่เด้ นะครับอย่างงามเลยครับข้างบนเป็นรูปเต่าครับ เพิ่นเรียกว่าหินเต่าลักษณะเต่านี่เฮาก็เป็นมุมอีกมุมนึงเป็นจุดพักรถนะครับ มาเที่ยวครับโอ้ย ท่องเที่ยวกับคู่หมดเป็นนี่แหละครับ มีบรรยากาศมีช่องทาง นะครับ ผู้ใดว่าท่านตายก็มาเที่ยวน้ำกัน มาเที่ยวบ้านเฮานี่ละ บ่ต้องไปเที่ยวเมืองนอกเมืองไกลเมืองไทยเมืองลาง มาเที่ยวอีสานบ้านเฮานี่โอ้ยแสนสิอบอุ่นพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่อนสิบอก งามทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่สำคัญ บ่ว่าแต่งามเนี่ยบ่เอาเปรียบงามจิตใจทั้งผู้ ต้อนรับอาคันตุกะมาเยี่ยมนี่โอ้ยดีเบิดครับคนเมืองเลยเฮา ก้อนเมฆครับนี่ก้อนเมฆครับเอามือซ่าเบิ่งดูถึงเย็นบ่ เบิ่งดูบ้านนอกมาเห็นแล้วครับว่าบ้านล่างว่ามันบ้านนอก <laughs> อยู่บ้านนอกบ่เคยเห็นเนี่ยครับอากาศเย็นมาก นะครับ เศร้าก้อนหมอกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาก้อนหมอกจะลืมมาใส่ถุงเสือนี่ได้ยัยเมื่อไปฝากลูก <laughs> เอาขยับต่อไปครับ